ស្រវាងបានមករាល់ថ្ងៃ ចេះប្រាំងចេះថៃ អញយាយបានច្រើនប្រសា ស្រវាងបានមករាល់ថ្ងៃ ចេះប្រាំងចេះថៃ អញយាយបានច្រើនប្រសា ยกแก้วทุกทีก็มีจังหวะลีลา ยกแก้วทุกทีก็มีจังหวะลีลา ทั้งมือซ้ายมือขวา ไม่มีคำว่าไม่เอา มือซ้ายมือขวา ไม่มีคำว่าไม่เอา
กะกีเพลงโมน้องมนโยก็สะดายอย่างนะ
មៀងមួងមិនដែលស្វាងកន្លោះបងអើយ បងមៀងមួងមិនដែលស្វាង មៀងមួងមិនដែលស្វាងកន្លោះបងអើយ បងមៀងមួងមិនដែលស្វាង អានេះអានោះបងមិនយួរណាម្យ៉ាង របៀបរបបមិនรับผิดชอบណាម្យ៉ាង ស្រវឹងមិនដែលស្វាង ឱកាគ្រប់យ៉ាងបងមិនយួរ ស្រវឹងមិនដែលស្វាង ក៏ការគ្រប់យ៉ាងបងមិនយួរ យេ ស្រកណាមានខ្លះណូ
หนึ่งฤทัยเสียงสวรรค์เนี่ย สว่างกันเรื่องไง ไพโรจน์ซาวด์สร้างสรรค์กันตรึมดีอย่างมีคุณภาพ เย้
เมียพูดก็ไม่ได้ หาว่าทำไมชอบก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว เมียพูดก็ไม่ได้ หาว่าทำไมชอบก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ไม่สนก็ได้ อย่าทิ้งก็ได้แค่ผัว ก็แค่เป็นม่าย ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ตามสบายเลยคุณผัว នាងនងទៅយួរប្តីថ្មី สบายละคุณผัว នាងនងទៅយួរប្តីថ្មី
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ฟังครับ แฟนๆ กำลังอยู่กับรายการกันตรึมดีมีคุณภาพ โฆษกลูกหลานท่านา ผมดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ
เสก យសេកហើយសេកសងសេខាពីត្បងស្លាដងរំភើយអូបងខនាងកន្លោះបងទៅបាត់ហើយសេកដងរំភើយខ្យល់លេបកវាលវអើយ សេខាតងណាបកាដងវារួយសេកនាងតែមួយព្រួយចាត់អាក្រក់វាក្តៅក្រាយមិនមានខ្យល់បងអង្គុយមើលជីងចកប្រដេញព្រឹកប្រដេញល្ងាច
หนึ่งงานเพลงเพราะศิลปินคุณภาพจากเครือสังกัดไพโรซาวครับ เย้
แก้วเอ๋ยพ่อแก้วขวัญใจพี่ไม่อยู่ที่ไหนยายไม่ยินเสียงเรียกเจยเจ้าวาจาสัญญาพร่ำเพรียกน้องยืนร้องเรียกให้รีบกลับคืนคอน เฮ้ยเฮ้ยเย่
โง่เด้อ เอ้ยแต่สโรตนบังชีววิทย์แค่นอ
ขยัลราเงียยระบะเตาตะมองนึกถึงเสกสองมายามเช้าคำลืมแล้วหน้ามนคนที่เคยเว้านำทุกคืนทุกคำยังจำเมื่อเพลาเสกสอง
โอ้นำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้ เข้ามาแล้วก็ทักทายเป็นข้อความกันได้เลยครับ สุขใดในเท้าล้วงกระเป๋าเจอแบงค์พัน นะฮะก็เรียกว่าเป็นความสุขที่สุดแล้ว ไม่เชื่อลองเอาแบงค์พันของท่านมาใส่กระเป๋าผมและผมจะมีความสุขนะฮะเวลาล้วงไปเจอแบงค์พันนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ฟังครับ25 ตุลาคมครับ2566นะฮะทักทายคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะฮะฟังเพลงกันถึงวันนี้วันพุธนะฮะ นะฮะวันนี้ก็วันพุธเจอกันก็ จะเช่นเดิมเคยนะครับคุณผู้ชมครับผมเน้นย้ำหน่อยกันแล้วกันว่า ถ้ามาแล้วก็มีกันถึงไม่ได้ฟังกันแบบนี้เป็นประจำนั่นแหละครับจากการอุปถัมภ์ค้ำจุนรายการโดยไพโรจน์ซาวด์ครับสร้างสรรค์กันเดิมดีอย่างมีคุณภาพสร้างสรรค์ชิ้นงานดีอย่างมีคุณภาพวันนี้คุณผู้ชมที่อยากจะได้กันตรึม สักชุดหนึ่งหรืออัลบั้มหนึ่งเนี่ยผมเน้นย้ำหน่อยว่าไพโรจน์ซาวด์ คือคำตอบที่สุดยอดหรือดีที่สุดเลย เป็นทางเลือกที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ซื้อ นะครับไม่ว่าจะเป็นกันตรึม VCD CD MP3 แฟลชไดรฟ์กันตรึม SD card กันตรึม รูปแบบของวิทยุกันตรึม หรือรูปแบบของทีวีกันตรึมก็ตามทีนะฮะ ก็ฝากเน้นย้ำหน่อยว่าไพโรจน์ซาวด์เขาพร้อมอยู่แล้วล่ะนะครับ วันนี้คุณผู้ชมที่ต้องการก็อย่าลืมกันละกัน รวมไปถึงในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่มีจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแฮนด์เมด ไม่ว่าจะเป็นแว่นตานะฮะ สายตาสั้น สายตายาว ก็มีแว่นตาจำหน่าย แล้วก็มีสินค้าอื่นๆ อีกบานตะไทเลยทีเดียวที่จัดจำหน่ายที่ร้านไพโรจน์ซาวด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยกันละกันนะครับ อยากได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นงาน อยากได้แบบไหนอย่างไรก็ไปที่ร้านไพโรจน์ซาวด์กันละกัน ก็จะมีคำตอบให้ทุกท่านได้เลยนะครับ นะฮะ หลายท่านบอกว่าอยากได้เป็น SD card กันตรึม อันนี้ก็ง่ายเลยครับ เป็นชิปประมวลผลเล็กๆ ใส่กับตัวมือถือท่าน มือถือท่านก็จะได้มีเพลงกันตรึมไว้ฟังกัน แบบนั้นไงฮะ ง่ายแล้วก็สะดวกสบาย เน้นย้ำกันว่าคุณผู้ชมที่ชื่นชอบแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกันละกัน ส่วนคุณผู้ชมที่อยากแบบพกพานะฮะ เอาไปได้ทุกที่นี่ก็เน้นย้ำว่าเป็นแฟลชไดรฟ์ก็ได้ อันนี้ก็ง่ายเลยนะฮะ แฟลชไดรฟ์กันตรึมครับ นะฮะ แฟลชไดรฟ์กันตรึมแบบพกพานะฮะ ใช้กับรถยนต์ของท่าน ใช้กับเครื่องเล่นเสียงที่มีช่องเสียบ